ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smart GC Channel นะครับผม วันนี้เรามีข้อมูลและข่าวสารของ Samsung นะครับผมที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้มาฝากกันนะครับผม ก็คือเจ้าตัว Samsung Galaxy M สิบ และ M ยี่สิบ นะครับ ก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะครับผมเรามาดูข้อมูลคร่าวๆกันเลยนะครับผม ตัวนี้จะมาด้วยคอนเซปต์นะครับผม Infinity V นะครับผมขนาดหน้าจอ หกจุดสอง นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น เอช ดี Plus นะครับ กล้องคู่ สิบสาม ล้านบวก สิบห้า ล้านพิกเซลนะครับผม ใช้กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล ชิปเซตนะครับ เป็น Exynos เจ็ดแปดเจ็ดสอง นะครับผมติดแรมมาให้อยู่ที่สองจิกกับสามจิกนะครับผมความจำก็มีสองความจำนะครับผมคือความจำ สิบหกจิกและ สามสิบสองจิกนะครับผมส่วนข้อมูลแบตเตอรี่นะครับผมมาด้วย สามพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะครับผมมันรันอยู่บน Android นะครับ แปดจุดหนึ่ง กันเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวลองมาดูราคาคร่าวๆนะครับผมว่าจะราคานี้จะเป็นที่น่าสนใจสำหรับเจ้าตัว Samsung Galaxy M ไหมครับผมนะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่อินเดียนะครับอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ รูปีหรือราวๆอยู่ที่ สี่พัน บาทของไทยเท่านั้นเองนะครับผมขณะที่รุ่น M ยี่สิบ นะครับจะเปิดตัวที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ รูปีนะครับผมหรือราวๆอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับส่วนเจ้าตัวของ M ยี่สิบ นะครับผมจะมีหน้าจอ Full เอช ดี Plus นะครับผมขนาด หกจุดสาม นิ้ว ชิปเซตเป็น Exynos เจ็ดแปดแปดห้า นะครับมีแรมมาให้อยู่ที่สามจิกกันเลยทีเดียวนะครับและความจำมีสองความจำนะครับอยู่ที่ สามสิบสอง กับ หกสิบสี่ จิกนะครับกล้องหน้าเหมือน M สิบ เลยมีกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลและแบตเตอรี่เขาให้มาเยอะกว่าเจ้าตัว M สิบ แน่นอนนะครับอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะครับส่วนท่านใดนะครับสนใจคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเอาไว้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำรีวิวเจ้าตัว M สิบ กับ M ยี่สิบ มาให้ชมกันนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ